อันกำลังเฮ็ดแนวอันการแมงกินูนครับ เพราะว่ามื้อแลงนี่มีโครงการว่าสิมาก้านแมงกินูน อันบางคนว่าไปก้านไสนอว่าซั่น ไม่ ก้านอยู่นำหมู่นี่แหล้ว อันต้นกฐินเทพานี่ อันแมงกินูนตัวใหญ่ๆหั่น มันมักกินครับ ยามมื้อแลงมันจะมาเกาะนำหมู่นี่แหละ เพราะว่าอากาศมันร้อนร้อน 3-4 มื้อมานี่ ส่วนมากอากาศร้อนนี่แมงกินูนมันสิออกได้ บวกกับเดือนมืดพร้อมครับ ถ้าเดือนงายเนี่ยมันเอายากจักหน่อย มันมักบิน ไม่ก็บ่เอายาวดอก เอาท่อเอาได้ อันต้นใดมันตัวใดมันอยู่สูงๆก็ให้แต่มันแพร่พันธุ์ซะ บ่เอามันดอก <laughs> ก็แซ่บได้ครับ แมงกินูนใหญ่หั่น บ่ได้กินโดนแล้ว แต่ว่าส่วนมากผมก็บ่ค่อยมาเอามันดอก ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติให้มันขยายพันธุ์ ถ้าบ่อยากอีหลีอีหลอก็บ่มาเอามันดอก บางคนถามว่าสงกรานต์บ่ได้ไปเที่ยวไสบอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยจะไปเที่ยวไสเนาะ มันเที่ยวมาเหมือนแล้วมันอิ่มแล้ว ไปกับม่วนอยู่หรอกครับ แต่ว่ากลับมาก็เมื่อยเมื่อย <laughs> โอ้ยก็คือว่าหั่นล่ะคนเฮาหั่น ได้ไปแล้วได้เห็นแล้วมันก็อิ่มสุดตัวคนน่ะ มันอยู่แล้ว ตกลงก็เลยบ่ได้ไปไสล่ะครับ เฝ้าสวนอยู่นี่ล่ะ <laughs> แล้วบาดเนี่ย อันนี้ตัวแมงกินูน มันสามารถปรับได้ครับ เพราะว่าแมงกินูนทางเทือมันก็อยู่จังซี่ได้ ก็เอาจังซี่ แต่ว่าบางตัวหันมันจับอยู่เรื่องครับ มันเอายากจักหน่อย ตัวได้เอาบ่ได้ก็บ่เอามาละ ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ซะเนาะ <laughs> ได้การละบาดนี้เอามื้อแลงเจอกันครับ ได้เวลาแล้วบาดเนี่ย เวลาตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน นอนก็บ่ได้ ว่ามันไฟลวกก็โลด อากาศฮ้อนๆจังซี่หันคือว่าแมงกินูนสิออกครับ ก็เลยมาซองเมืองสะดอก จักสิมีบ่มีดอกว่า อันนี้เป็นตีนเขาผู้งัวครับพี่น้องครับ โอ้นั่นนี่ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ หาซองเมืองทำโมนี่ล่ะ มันก็พอหาได้อยู่นะตาเก่าหัน บ่ได้หายากหาซ่าได้ ของป่ามันยังมีหลายอยู่แถวนี้หั่น โอ้ยมีหลายอยู่ครับมีหลายอยู่ แมงกินนู่นนี่ล่ะเขาว่าอาหารโปรตีนสูงหั่น เพราะว่ามันอยู่สูง <laughs> ส่วนอาหารโปรตีนต่ำนี่ก็พวกหอยเสร็จแล้ว มันอยู่ต่ำเนาะ <laughs> โอ้มันหลายอยู่ตัวนี่ อยู่ต่ำๆหนึ่งเนาะ ก็จับเอาจับเอารู้แล้ว พูดน่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆครับ แม่ไข่ย่างดี นั่นเห็นบ่ จับ10 กว่านาทีหนึ่งได้ตั้งบักหลายแล้ว มันใกล้จะพ่อขัวแล้ว คันเห็นมันอยู่สูงเขาก็ต้องเอาจังซี่ล่ะครับ ตัวใดอยู่ต่ำเขาก็จับเอา มันบ่ได้ยากไดหากินนู่นหัน ง่ายๆครับ แต่ว่าบางตัวมันก็บ่ขอในถุงครับมันออกนอกถุง ก็ไล่คุบเอาซะแล้ว <laughs> มันคุ้นครับ เพราะว่าเขาบ่ค่อยมากวนมัน แต่ถึงมันเดือนบ่หงาย มันก็เลยบ่ค่อยบิน ห่วย อย่าว่าเด้อมีผีหลอกแถวนี้หัน มันมาผู้เดียวซะแล้ว อากาคาดว่าสิบ่มีผีหลอกดอกว่า มันเพราะว่ามันเป็นมือสงกรานต์เนาะ ผีหลอกก็สิหยุดไปหาเที่ยวซะแล้วขึ้นว่า <laughs> พูดน่ะ ป๊าดมีแต่ตัวอ้วนๆนี่เนี่ย แม่ไข่ได้เนี่ย เวลากินมันก็แซ่บซะละครับ ตัวมันอ้วนเนาะ แต่ว่าก็จะเอาบ่หลายดอก เอาพอได้กิน เอาไว้ให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปครับ กินหมดกินเสียงบ่ได้ได เฮาต้องรู้จักอนุรักษ์ ของทุกสิ่งทุกอย่างหั่นล่ะครับ มันมีหลายมันก็หมดเป็นเห็นว่าก็ได้ บ่แม่นหอนได้หอนเอาได้ ถ้าคนเฮาหากินเนี่ยผมว่ามันก็บ่เท่าใดดอก ซ้ำที่กินเนี่ย สำคัญพวกหาลงตลาดหาไปขายนี่แล้ว มันต่างกันหลายอีหลีเด้ สังเกตเมื่อพวกหาปลาแม่ ไทบ้านเฮาหาไปอยู่ไปกินนี่ ก็สิมีมองคนละอันสองอันเท่านั้นได แต่ว่าพวกหาไปขายพวกหาลงตลาดหัน โอ้ยมองเขาเจ้าละคนละ40 50อันพุ่นกลางเบิดมือก็บ่แล้ว ไอ้ว่าไปมองไดหันปลาดับหมด มันบ่คือกันกับเฮาหากินซะแล้ว แม่กินนู่นเนี่ยก็คือกันครับ แต่หาไปขายก็ลองเบิ่ง จักหน่อยสิบ่มีแมงกินูนกินพู้นแล้ว เห็นว่ากระไดเนาะ เฮาก็ต้องหูจักอนุรักษ์หูจักแพงมันนำครับ แล้วต้นไม้อีหยังที่มันมากินเฮาก็ปลูกให้มันแน่ บ่แม่นว่าไปตัดของมันเบิด จังต้นบักขามจังเสีย พากันตัดไปเฮ็ดเขียงเบิด เอาไปเอามาแมงกินูนก็สิบ่มีกินหีเนี่ย มันก็เสียความสมดุลล่ะเนาะ อันที่เว้าเดี๋ยวบ่แม่นหยังดอกว่า เว้าพอได้เป็นหมู่เจ้าของ <laughs> อันมาผู้เดียวมันก็สีเขียวๆอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่ได้ แต่ว่ามาหากินกับใครอยู่ดอกว่า ใครก็เฮามาซื่อๆอยู่ อันพอว่ายางมาซื่อๆเนี่ยมันสิเสียว มันสิย้าน แต่คันพ่อมาหากินนี่มันสิเพิ่นตัว ลืมย่านผู้แล้วหาลังเทื่อหัน จังซี่แหละบางตัวมันก็บ่ได้เข้าในถุงครับ เฮาก็ต้องไล่คุบเอาจังซี่แล้ว <laughs> โอ้หลายคัก อันหลายคนก็สิสงสัยได้เนาะ ว่าเป็นหยังแมงกินูนคือหากินยามกลางคืน มันคือบ่ออกหากินยามกลางเว้น อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันครับ มันรักษาเผ่าพันธุ์ของมันไว้ เพราะว่าถ้ามันหากินยามกลางเว้นหัน พวกนกพวกกามันหลาย นกกาก็กินหมดให้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็เลยสร้างมันมาให้หากินยามกลางคืน อันส่วนนกออกหากินยามกลางคืนหัน มันก็จะบ่ค่อยกินแมงกินนูนดอก มันก็ไปหากินหนูกินแนวอื่นพู้นน่ะ นี่แหละเขาเอิ้นว่ากฎของธรรมชาติ ส่วนมากแล้วอยู่แถวแถวนี้หันแมงกินูนใหญ่นี่มันมักสิมาอยู่น้ำกฐินเทพาครับ กับต้นเมฆต้นพอกไปจังซั่น เพิ่นมักกินหลาย อยู่น้ำต้นใหญ่ๆก็สิมีอยู่ดอกว่าแต่มันเอายาก ก็เลยมาหาการน้ำต้นน้อยๆอาศัยว่ามันเอาง่าย สันดอกว่าความหมายหัน พูดอ่ะ โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แห่งการแห่งเพิ่นแห่งการแห่งมวลครับ ลืมข้าวผู้แล้ว นี่บอกเขาเจ้าว่าการลืมข้าวหัน การไปการมาจะว่าแจ้งว่าสั่นเขาเจ้าว่าหัน <laughs> โอ้ยมันก็สิแม่นคือว่าหันแล้ว บางคนการไปการไปเขาในป่าซ่าก็มี ลืมข้าวซะแล้ว <laughs> เนี่ยมันก็ได้รุ่นอยู่บ่เศร้าเนาะ มันก็เพิ่นไปม่วนไปซะแล้ว พูดน่ะพูดน่ะโอ้ยจะแม่นหลายคัก แห้งดึกก็แห้งหลายฮีเนี่ย <laughs> โอ้ มันสิการลืมแจ้งคือเขาเจ้าว่าตัวนี้ โอ้ป่านเอาอึ่งพี่น้องเอ้ย เอา จักน้อยก็สิพ่อดอกนี่ก็ได้ เอาหลายๆมันสิเบิด เอาไว้กินมื้อหลังแน่ พูน่ะพูน่ะ อันพูดถึงว่า10 กว่าตัวมันก็อิ่มแล้ว มันตัวใหญ่เนาะ มันอ้วนก็จักจันได้แม่งกี่นู่นหัน เนื้อมันก็หลายกว่า แต่จักจันมันท้องขนยงโป่งอยู่เนาะ พอตื่นเช้าแล้วก็ได้เวลาขัวเสร็จแล้วบัดเนี่ย <laughs> อุ้ยหอมคัก ขัวบ่ต้องขัวโดนครับ มันสิบ่แซ่บมันสิจืด พอมันสุกก็พอ ได้การแล้วบัดเนี่ย โอ้มาได้พี่น้องเอ้ยกินขัวแมงจีนูนครับ <laughs> อันนี้ละผลงานไปการเมื่อคืนเนี่ย อันที่จริงมันก็หลายอยู่เด้ครับ แต่ว่าบ่เอาหลาย จงมันไว้ให้มันแพร่พันธุ์แน่ เอาพอได้กิน มันหลายอยู่ครับ อายุน้ำต้นอันกฐินเทพาหัน มันมักกินต้นกฐินเทพา มีตัวใหญ่ๆครับ อันตัวใหญ่กว่านี้ก็มี อันตัวท็อปโปรตีนหัน แต่ว่ามันอยู่สูง แล้วมันก็มักอยู่น้ำต้นเมฆแน่อยู่น้ำต้นอัน ต้นพอกแน่ อยู่สูงครับตัวใหญ่หัน ตัวน้อยก็มี อันมีหลายรุ่นครับอันนี้อยู่มักสิอยู่น้ำต้นอัน ผักติ้ว เพิ่นมักกินส้มเพิ่นเนี่ย แต่ว่าเพิ่นนี่หันมักอยู่น้ำต้นกฐินเทพา ไปจะปลูกไว้อยู่ ไปจะกินไม่กินนู่นครับ ช่วงเดือนกุมภาเมษาพฤษภาจังเสีย แม่กินนู่นสิออกหลาย อากาศมันร้อน แล้วก็ใบไม้มันก็โป่งไหม มันจะออกมาหากินใบไม้เสียแล้ว ที่จริงมันก็เป็นของธรรมชาติเนาะ บางคนว่าหัน โอ้ยมันบ่แซ่บเท่าลาบงัวดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยมันก็แซ่บไปคนละอย่างคนละแนวเนาะ อันลาบงัวมันก็แซ่บไปจังหนึ่ง แต่ว่ามันก็หากินง่ายลาบงัวซุมื้อนี่ ขันยาก็ย่างไปร้านเขาโลด แต่ว่าแมงจีนูนหันมันหากินยากได้ครับ มันออกปีละเทื่อ อันอยู่ป่าอยู่ดงมันก็บ่มีนี่แล้วลาบงัวก็ได้ สิไปกินไสล่ะ ก็หากินของป่าของดงนี่ละ แต่ว่าบางคนก็มักเอาไปตำแก้วครับ ตำใส่บักม่วง ก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าที่ครัวกิโลก็แซ่บคือกันครับ ใส่ยาดองเข้าไปจักเป๊กสองเป๊ก <laughs> ได้เวลาแล้วครับมามามาบาดเนี่ย โอ้แซ่บหลาย เอาปีกออกซะก่อนนะครับเด้อ มันจะฆ่าข้อครับ นี่เอาปีกมันออก ที่เหลือก็กินโลด บางคนก็ละเอียดจักน้อยเอาขามันออก เอาหัวมันออกพะนะเพิ่นว่าหั่น แต่ว่าผู้ขานี่ ยำเลยครับ บางคนบ่ออกได้ปีกกระไดยำเลย มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งครับ มันเป็นแคลเซียมเพิ่นว่าหั่น <laughs> อันนี้แล้วแต่เด้อครับเด้อ เอามามาครับบัดเนี่ยกินได้บัดเนี่ย โอ้แซ่บหลาย มันครับ นี่แหละเพิ่นว่าอาหารที่บ่ได้รับการปรุงแต่งหั่นอาหารธรรมชาติ มันสิแซ่บอีกจังหนึง ใส่ข้าวเหนียวจังน้อยบัดนี้บู้คักหลาย โอ้ได้การอันนี้บ่ต้องปอกครับ ปีกันกินเลยครับ ได้การเนี่ย ครัวนี่ก็ใส่แต่เกลือครับ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอย่างไร หรือบางคนก็ใส่รสดีจักหน่อย คือมันแซ่บอยู่แล้วครับอาหารธรรมชาติ มาได้มาได้พี่น้องครับมากินน้ำกันครับขวดแมงกินูนครับ ไม่ต้องเอาเปียกออกครับ ไม่ต้องเอาปีกมันออกครับกินเลยครับ แซ่บไปแค่นึงครับ จะมันคากหลาย อุ้ยคักหลายคักหลาย <laughs> อีมาอีมาอีมา ตัวละค่ำเลยครับตัวละค่ำเลย พอดีเลย มันครับ มันแซ่บโดยธรรมชาติครับ บ่ได้ปรุงได้แต่ง เป็กไปน้ำบาดเนี่ย จากการ โอ้ สุดยอดเลยบาดนี้